Mitsubishi Triton 2025 ใหม่ล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย พร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจดและเทคโนโลยีทันสมัยที่ยกระดับกระบะสายพันธุ์แกร่งให้เหนือกว่าทุกความคาดหมาย ด้วยดีไซน์ Dynamic Shield โฉมใหม่ Triton 2025 มีความดุดันแข็งแกร่งแต่ยังคงความปราดเปรียวในทุกมุมมอง กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ 3 ชั้นเสริมไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เรียวคมไฟท้าย LED รูปทรงตัวทีใหม่เพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืน ภายในห้องโดยสารยกระดับความพรีเมียมอย่างชัดเจน ด้วยคอนโซลกลางแบบลอยตัววัสดุตกแต่งแบบ soft touch รอบคันพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงหน้าจอมิดแบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา ช่องแอร์ผู้โดยสารหลังและพอร์ต USB-C USB-A ครบครัน เครื่องยนต์ใหม่รหัส CN16 ขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบดีเซลมีให้เลือก 3 พละกำลังได้แก่ 150 แรงม้า 184 แรงม้า และรุ่นเทอร์โบคู่ 204 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดถึง 470 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดขับเคลื่อน 2 ล้อ และระบบ Super Select 4WD-II ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเต็มประสิทธิภาพพร้อมโหมดออฟโรดและระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า โครงสร้างใหม่บนแพลตฟอร์ม Ladder Frame รุ่นล่าสุดช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ พร้อมโช้คอัพใหม่ส่วนด้านหลังเป็นแหนบแบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการบรรทุกและเกาะถนนได้ดีขึ้น ด้านความปลอดภัย Triton 2025 จัดเต็มด้วยระบบ ADAS เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Cruise Control แบบแปรผันอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศารวมถึงถุงลมนิรภัยสูงสุด 7 จุด Mitsubishi Triton 2025 พร้อมให้คุณสัมผัสทั้งรุ่นตัวถัง 2 ตอน Double Cab ตอนครึ่ง Mega Cab และตัวถังตอนเดียว Single Cab ครบทุกความต้องการทั้งเพื่อใช้งานหรือเพื่อครอบครัว สมกับเป็นกระบะที่ตอบโจทย์คนไทยในทุกมิติอย่างแท้จริง